สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุมพันตุลากันค่ะ คุมพันกำลังจะ นั่งรถไปที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงเด้อค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกจากไร่มันค่ะ นี่ค่ะ สวนอ้อยสวนโอ้งามแท้ๆค่ะพี่น้อง เป็นถนนที่จะไปนาเด้อค่ะ พาพี่น้องพา FC ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา อันนี้ก็จะเป็นอ้อยน้องเตือนใจค่ะ อ้อยน้องเตือนใจ อ้อยพี่สาว สองข้างทางเลยค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามค่ะ หาดูได้ยากมากอุ้ยอ้อยน้องสาว อ้อยพี่สาวด้านซ้ายนี่ค่ะ แล้วก็ อ้อยพี่สาวจะอยู่ด้านซ้าย อ้อยน้องสาวจะอยู่ด้านขวามือค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะนู่นค่ะพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วค่ะ พี่น้อง ไปสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จากกีไทยได้พอคลิปบ่บุค่ะ มันค่ำแล้ว ค่ะแต่ไปเบิ้งให้มันอยู่ค่ะ ไปมาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ้งไอ้ ท้องทุ่งนากับควมพันเด้อค่ะ ลงไปลงไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ถนนลงไปทุ่งนาเด้อค่ะ ป้าดฝนตกหลายเด้ เบิ้งคือจังน้ำมากเด้เนี่ย ป้าด ฝนตกแห้งก็จะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดหาเด็ดนาถ้าฝนตกแห้ง ไปเลยค่ะ โอ้น้ำคลองขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าฝนตกแหนักฝนตกแรงนะที น้ำของขึ้นบักหลายเลยค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะไปเลยค่ะชมบรรยากาศสวยๆนะคะ พาพี่น้องชมทุ่งนาด้วยค่ะพี่น้อง ขุมพันกันนั่งท้ายรถแล้วค่ะ ลูกทุ่งลูกทุ่ง อันนี้ก็เป็นกอไผ่ที่ ขุมพันกับคุณพ่อกับครูฤทธิ์ มาสานตะกร้ามา เหล่าหวงตะกร้านะคะพี่น้องอยู่หมองเนี่ยงามงามค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ ค่ำแล้วนี่ค่ะเป็นของน้ำเลยค่ะพี่น้องเนี่ย มีปลามีอย่างไรอยู่ นี่ค่ะต้นสะเดาที่คุณพ่อมาสานตะกร้าอยู่ใต้ต้นสะเดานี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคุณพ่อ คุณครูมันก็อนุรักษ์ไว้ เป็นต้นไม้ค่ะ โอ้ยคือฝนที่ตกค่ะพี่น้องท้องฟ้าครึ้มมาหมดแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศ ท้องทุ่งนา สุดจะบรรยายเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าเพิ่น ปลูกข้าวก็แฮ่งที่งาม อ้าว ดูน้องสาวหว่านกล้าแล้วค่ะ เบิ่งเนี่ย น้องเตือนใจเด้อค่ะ หว่านกล้าแล้วเนี่ย ป๊าด น้องกี่นั่นเด้เนี่ย น้องกี่ดำนาก่อนเลยเนี่ย ป๊าด ดำได้เด้เนี่ยค่ะ น้ำหลายเนี่ย นี่ค่ะ นาโคมพันธุ์ นาน้องเตือนใจค่ะ ป๊าด น้ำหลาย สุดยอดเลยค่ะ หว่านกล้าแล้วก็ดำต้นเนาะบัดเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาโน่นนะคะ ยาวไป ยาวไป ป๊าด น้ำ เขียดน้อยก็ฮ้องแอบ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 เนี่ย นี่แหละค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาหาดูได้ยากนะคะเนี่ย ธรรมชาติบ้านนาเขา เขาเรียกว่าสวรรค์บ้านนาเนาะ แบบว่าเห็นแล้วก็สบายตา มีความสุขค่ะพี่น้อง กุมพันธ์พาเที่ยวเด้อค่ะ นั่งท้ายรถเลยค่ะ ถ่ายได้บ่เนาะ มันที่มืดก่อนค่ะพี่น้อง ไปเก็บเข้าไปในสวนได้บ่เนาะ มันจะมืด โอ้ย อยากกินบักม่วงเนาะ ป๊าด น้ำ พี่น้องเบิ่งน้ำเต็มสระเลยค่ะ ป๊าด น้ำเต็มสระเลย สวยงามมากเลยค่ะ ดู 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 ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ถึงนาแล้วค่ะ ถึงนาแล้ว เห่าทำไมล่ะลูก เห่าทำไมครับ ไม่ต้องเห่าค่ะ พรุ่งนี้พ่อน่าจะมาตัดต้นไผ่ ไปสานตะกร้าไม้ไผ่พ่อหมดแล้วค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งบักกอกัน เห่าอะไรครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง มะละกอป้าจ่อย ดกมากเลยค่ะ ครูฤทธิ์ขา มาทางนี้ค่ะ พาครูฤทธิ์ไปดูสวน สวยงามค่ะพี่น้องเบิ่ง ดกดก บักกอก็ใหญ่บ่ทันพอ มะละกอโตไม่ทันพอ ไป พาครูฤทธิ์ไป เราไปดูว่าเราจะเห็นพุ้นนะ บักอันนี้พี่น้องเบิ่ง ป๊าด ใบมะกรูดค่ะ ใบมะ อู้พี่น้องเบิ้งหมาน้อย โอ้ยลูกแม่หนาหนาหนาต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 าอดกกระดุยอดกกระดุยอดกกระดุยมาพ่อหมาน้อยค่ะพี่น้องโอ้น่าฮักแท้ลูก ป้าน่ารักจังเลย หนูมีสีขาวด้วยเหรอลูก โอ้มีกี่ตัวเนี่ย โอ้มีสี่ตัวค่ะพี่น้องกว่า โอ้อยู่นี่ล่ะลูก น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยจ้า อุ้ยอุ้ยไปแอบเหรอ <laughs> แอบไม่ต้องกลัวหรอกลูกไม่ต้องกลัวหรอกดูเบิ้งพี่น้องเบิ้งหมาน้อย น่ารักจังเลยลูกแม่ดูตาดูตาก็สีดำโอ้ไม่ต้องแอบครับไม่ต้องแอบไม่มีใครทำอะไรหรอก
ไอ้สัตว์
อ่ะฮะ
เกิดสัตว์
อยู่ตรงไหนคะ
ทางซ้ายมือ
นี่นะ เนี่ย โอ้สวยมากเลยค่ะ มืดแล้วค่ะพี่น้องปะปะเอาไปต่อ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ผัก ดีปีค่ะ มืดแล้วบักเขือ เบิ้งบักเขือ มืดเร็วถึง โอ้ยมะเขือก็มีลูกเต็มเลย ทำจนได้เลยพี่น้อง พี่ฤทธิ์จ๋ามาเก็บอันนี้ให้ด้วยค่ะ เบิ้งพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ
เก็บไปแล้วไม่ได้
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ